เขาจะมีปัญหาเรื่องช่องฟันนะคะ เป็นสุนัขที่มีปัญหาเรื่องช่องฟันค่อนข้างมาก เพราะว่าฟันของเขานะคะซี่เล็กแล้วก็เรียงตัวกันติดๆกันเลยนะคะ แล้วก็เวลาเกิดหินปูนหรือว่าเกิดฟันผุอะค่ะ มักจะทำให้เกิดนะคะ ใกล้เคียงกันเวลาหินปูนนะคะเขาเกิดแล้วมันจะเป็นปื้นหนาๆทั้งหน้าฟันหรือว่าด้านช่องปากเต็มอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แล้วก็ฟันก็จะผุนะคะ เวลาติดเชื้อก็จะติดเรียงกันหมดเลย จากประสบการณ์ที่หมอแพทย์เป็นหมอผ่าตัดมา สิบห้า ปีนะคะ ก็พบว่าเวลาผ่าตัดช่องปากสุนัขชิวาวานะคะพบว่าตัวหินปูนนะคะ มันจะไปเซาะตรงร่องร่องร่องเหงือกอะค่ะทำให้เหงือกอะเขาล่น แล้วก็เวลาเราเห็นเอาหินปูนออกมาแล้วนะคะ มันก็ยังพบว่าเหงือกนะคะ มันมีการติดเชื้อ แล้วก็ถึงรากฟันนะคะ จะให้จำเป็นต้องเอาตัวฟันเนี่ยออกไปค่อนข้างมาก บางซี่ฟันที่สามารถเก็บไว้ได้นะคะ ก็จะทำการเอ่อเขาเรียกว่าเย็บร่องเหงือก เพื่อให้ร่องเหงือกที่โดนถางด้วยคราบหินปูนนะคะ เอ่อ กลับมากระชับได้ แล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของหมอแพทย์นะ บางซี่นะคะ ก็สามารถใช้ได้กลับมาใช้ได้นะคะ ถ้ามีการตอบสนองต่อยาที่ดีนะคะ สาเหตุที่ต้องเอาไว้นะคะ ก็คือน้องหมาที่หมอแพทย์ดูแลในส่วนใหญ่เขาเป็นน้องหมาประกวดที่จำเป็นจะต้องประกวดอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะดูแลเรื่องความสวยงามเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ แต่ถ้า แม่แม่เจอปัญหาว่า น้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องฟันผุแล้วคุณหมอแนะนำให้ถอนออกนะคะ มันก็จะดีกว่าในบางกรณีนะคะ เพราะว่าถ้ามันติดเชื้อมากๆนะคะ น้องก็จะทำให้เวลาเขาขบอาหารนะคะ เขาจะค่อนข้างเจ็บปวด แล้วก็การใช้ยาปฏิชีวนะนานๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ดีสำหรับบางตัวนะคะ เพราะว่าน้องจะต้องกินกลุ่มของยาแก้ปวด ยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ต้องมาตรวจสุขภาพเหงือกแล้วช่องฟันตลอดนะคะ ส่วนการดูแลทั่วไปนะคะ ก็สามารถดูแลได้นะคะ ถ้าเราอยากจะป้องกันนะคะ ก็คือการให้อาหาร การทำความสะอาดช่องปากนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย การที่เราขูดหินปูนไปแล้วนะคะ ก็สามารถกลับมาเกิดหินปูนซ้ำได้ใหม่ในช่วงเวลาประมาณ หก เดือน อยู่ที่เราดูแลนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ โดยเฉพาะสุนัขที่อายุมากนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ฟันในการขบอะไรที่ที่รุนแรงหรือว่ามากมายนะ หรือว่าสภาพของตัวฟันหรือการเกิดคราบของเขาเนี่ยค่ะเป็นเรื่องปกติ ส่วนขนมขัดฟันนะคะ สามารถทานได้นะคะเอ่อส่วนใหญ่แล้วนะคะ คุณแม่ก็จะมักที่จะเลือกการให้ขนมขัดฟัน ซึ่งวันนี้หมอแพทย์มีเทคนิคในการเลือกให้ขนมขัดฟันนะคะ ก็คือขนมขัดฟันสุนัขนะคะสำหรับชิวาวาเนี่ยจะต้องเป็นชิ้นเล็กนะคะ ที่เหมาะสำหรับปากเขาเพราะปากเขามีเล็กนิดเดียวเนาะ การที่ให้เขาชิ้นใหญ่แล้วก็แข็งเกินไปอะค่ะทำให้เขาออกแรงขบมาก อาจจะทำให้เกิดปัญหา ซี่ฟันแตกหรือหักได้นะคะ อันที่สองค่ะก็ควรจะต้องเป็นวัตถุดิบที่ปลอดภัยนะคะ ต้องไม่ใช้ส่วนประกอบของสารเคมีหรือว่าสารที่มีความกังวลเรื่องอันตราย อย่างเช่น กลุ่มของยางสังเคราะห์ พี ดี บี พี เอ ค่ะ อันนี้ก็ดูตามฉลากได้นะคะสินค้าแล้วก็วัตถุเติมเต็มต่างๆนะคะ ก็คืออาจจะทำให้เกิดการสะสม สารในพวก ตับไตนะคะ อันที่สามก็คือต้องเป็นลักษณะที่สามารถย่อยได้หมดนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยย่อยยากแล้วมันทำให้ไปแพ็คก็คือไปอุดตันในทางเดินอาหารได้นะคะ อันที่สี่นะคะก็ควรจะมีกลุ่มของเม็ดบีบที่ว่าหรือว่าเป็นรอยหยักก็ได้ค่ะ ที่สามารถช่วยในการขัดฟันได้นะคะ อันที่ห้าก็คืออาจจะมีกลุ่มของตัวช่วยเพิ่มสรรพคุณนะคะ อย่างเช่นลดกลิ่นปากนะคะ แล้วก็ขจัดคราบหินปูน แต่จะต้องเป็นลักษณะที่ ปลอดภัย